เรื่องราวนะครับที่เป็นความวุ่นวายที่เป็นข่าวช็อกวงการในตอนนี้นะครับผมคงไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถูกพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาว่าทำผิดกฎเรื่องการเงินครับเรื่องการเงินในตอนนี้นะของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการเปิดเผยว่าทำผิดกว่ามากกว่า 100 ครั้งนะครับประมาณ 115 ครั้งนะครับผมตลอด 9 ปีช่วงระหว่างปี 2009 ถึงปี 2018 ซึ่งประเด็นนี้นะครับใครถูกใครผิดก็เดี๋ยวไปว่ากันนะครับแต่ว่าขอบสนาม INSIDE วันนี้เราจะไปพูดถึงอนาคตของเป๊ป กวาร์ดิโอลากันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องออกไปนะครับตัดสินใจลาออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มันมีทีมไหนบ้างนะครับที่เขาอาจจะไปคุมนะครับผมและติดตามกันได้นะครับในช่วงของขอบสนาม INSIDE ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปี 2016 นะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ4สมัย แล้วก็กวาดความสำเร็จต่างๆ มากมายในประเทศอังกฤษนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องย้ายออกไปเนี่ยก็ทีมที่มีความเป็นไปได้นะครับต้องดูกันนะครับว่าในแต่ละลีกเนี่ยมีทีมไหนที่มีความเป็นไปได้บ้างข้ามไปที่ศึกลาลิก้าสเปนครับลาลิก้าสเปนนะครับทีมที่จะเหมาะสมทีมที่จะดูมีโอกาสนะครับในตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอลามันก็จะมีอยู่แค่ 2 ทีมครับก็คือบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดครับบาร์เซโลนาคือทีมที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาสร้างชื่อมาในการคุมทีมครั้งแรกนะครับในขณะที่เรอัลมาดริดนะครับก็เป็นทีมอริของบาร์เซโลนาซึ่งพอบอกว่าอริในตอนนี้นะครับก็ตัดเรอัลมาดริดไปได้เลยคือเป๊ปมีความเป็นบาร์เซโลนาที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับฉะนั้นไม่มีทางที่เขาจะไปเรอัลมาดริดแน่นอนส่วนบาร์เซโลนาในช่วงปี 2008 ถึงปี 2012 ที่เป๊ปคุมเนี่ยพาทีมคว้าได้ถึง 14 แชมป์นะครับในเวลา 4 ปี แน่นอนครับเป๊ปคือคนที่มี DNA มีความเป็นบาร์เซโลนาสูงมากแต่ตอนนี้ครับบาร์เซโลนากำลังไปได้สวยในมือของชาบีเอนันเดสครับฉะนั้นมันก็คงเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับที่บาร์ซ่าจะหักดิบปลดชาบีแล้วเอาเป๊ปกลับมาหากว่าเขาลาออกนะครับสถานที่ที่2นะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีจะมีทีมไหนบ้างอันนี้ต้องบอกเลยว่าลีอิตาลีนะครับอาจจะไม่ตรงอาจจะไม่ตอบโจทย์กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเท่าไหร่ในฐานะที่โค้ชที่ค่าจ้างสูงระดับโลกนะเพราะอิตาลีมีปัญหาเรื่องการเงินและบรรดาทีมใหญ่ก็มีปัญหากันทั้งสิ้นยูเวนตุสนะครับตอนนี้จะโดนตัดอีกกี่แต้มก็ไม่รู้อินเตอร์มิลานเอซีมิลานตอนนี้มีปัญหาด้วยกันทั้งหมดฉะนั้นอิตาลีตัดไปได้เลยนะครับหรือถ้าจะเป็นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตอนนี้ก็มีที่น่าสนใจอยู่ 2 ทีมครับทีมแรกก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับกับการไปคุมทีมเจ้าสาลิกาดงนะครับโดยช่วงยิ่งนิวคาสเซิลตอนนี้มีอภิมหาเศรษฐีนะครับเป็นเจ้าของนะครับคือรวยมากขอแค่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นฉะนั้นการดึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาเนี่ยพวกเขาสามารถมีกำลังทรัพย์มากพอที่จะจ้างเป๊ป กวาร์ดิโอลามาได้แต่ประเด็นคือตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวยังทำผลงานได้ดีนะครับมันจึงไม่มีเหตุอะไรที่จะไปปลดนะครับยิ่งเอ็ดดี้ฮาวพาทีมไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วยฉะนั้นการปลดเอ็ดดี้ฮาวก็ดูจะเป็นการไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่แต่ก็มองข้ามไม่ได้ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับที่จะต้องพูดถึงกันนะครับก็คือทางฝั่งของเชลซีครับเชลซีนะครับที่เราเห็นกันนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่ผ่านมานะครับเป็น ทีมที่ทุ่มเงินมากมายมหาศาลครับแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องโค้ชอยู่เชลซีอาจจะแทบไม่เคยมีข่าวกับเป๊ปเลยแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าแกรมพอตเตอร์ไม่ไหวจริงๆแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยดันว่างขึ้นมามันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ตัวของเป๊ปกับเชลซีเนี่ยอาจจะมาเจรจากันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังคงเป็นเรื่องยากนะกับการที่เป๊ปเนี่ยจะหักดิบนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วยังคุมทีมในอังกฤษอยู่นะครับโอกาสที่เขาจะออกจากประเทศอังกฤษจึงมีสูงมากกว่าที่จะอยู่ที่นี่ต่อนะครับข้ามกันไปนะครับที่ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับมันก็จะมีอยู่แค่ทีมเดียวก็คือบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกคือทีมเก่าของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำงานร่วมกันมา3ปีมีช่วงเวลาที่สวยงามนะครับเพียงแต่ว่าเป๊ปเนี่ยที่ออกมาเพราะว่าอำนาจในทีมนะครับการบริหารทีมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมือเขาตลอดนะครับมันจะอยู่ในมือของบอร์ดบริหารด้วยนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากมายนะครับแต่แค่เป๊ปรู้สึกว่าเขาอยากทำอะไรมากกว่านี้ฉะนั้นด้วยผลงานของบาเยิร์นในยุคของเป๊ปบวกกับผลงานบาเยิร์นยุคของยูเลียน นาเกลส์มันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตามเป้าก็มีสิทธิ์ที่บาเยิร์นจะกลับมาหาเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ส่วนทีมต่อไปนะครับคือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับตอนนี้ต้องบอกว่านี่คือเต็งหนึ่งเลยนะครับเต็งหนึ่งสำหรับการที่จะดึงตัวเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเข้าไปคุมทีมในกรณีที่เขาออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปแอสเชมีพร้อมทุกอย่างครับกำลังทรัพย์ที่จะจ้างเป๊ปมีซูเปอร์สตาร์ให้เป๊ปได้เลือกใช้งานและเป๊ปก็จะได้ร่วมงานกับเลโอเนล Messi นะครับผมศิษย์รักของเขานะครับที่ประสบความสำเร็จร่วมกันมามากมายแล้วช่วงที่ Messi โหดที่สุดนะครับก็คือการร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั่นเองนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าปีนี้คริสตอฟ กาติเยเนี่ยยังไม่สามารถพาเปแอสเชคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นั่นแหละครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจว่าบอร์ดจะเอายังไงถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะเอาเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาคิดดูสิครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคุม Messi เนย์มาร์และเอ็มบัปเป้แค่คิดก็สนุกแล้วครับในขณะที่อีกทีมหนึ่งนะครับก็มองไปที่อย่างทีมชาติสเปนหรือเปล่าแต่ว่าทางทีมชาติสเปนก็เพิ่งตั้งโค้ชใหม่แทนที่หลุยส์เอนริเก้มาคือเดลาปูเอนเต้นะครับฉะนั้นก็ยังไม่ถึงเวลานะครับสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายนี้มันอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับว่าจะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ไหมว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎเขาจะเอาตัวรอดจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้ของสโมสรได้หรือไม่ถ้าเกิดว่าเอาตัวรอดได้พวกเขาก็จะยังมีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นกุนซือต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าถูกตัดสินว่าผิดจริงแล้วก็ทำการผิดกฎนะครับในเรื่องของ financial fair play จริงๆตามที่ถูกกล่าวหาตามเอกสารทั้งหมดของพรีเมียร์ลีกวันนั้นแหละครับเราก็อาจจะได้เห็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าลาออกจากทีมแล้วก็ต้องดูกันนะครับว่าสุดท้ายเขาจะไปที่ไหนครับเรื่องนี้น่าติดตามเหลือเกินครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับมาพบกันได้ในทุกๆวันนะครับทางเพจขอบสนามครับ